ไปไปไป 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 ไป กับพี่จอนนั่นแหละแค่นั้นแหละ
เข้าพี่เถอะ มามาเล็กลงมาเล็กลงมา
กับพี่จอน
ไม่เปียก รถเต็มนะไม่ต้องเลยเราก็มองมาโอ้ยพวกนั้นก็ได้ มองมาอยู่
เร็วเร็วเอาไปพี่ตาย่ามเร็ว มามา
ถ่าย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  ตนเนี่ยพี่ตนเนี่ย
ถ่ายไปถ่ายมาแล้วเขาโยนยาวนะ
ตามด้วยตามด้วยปั๊มระวังปั๊มระวังปั๊มระวัง
ไม่หาเลย
เล่นเยอะไป ขนาดเนี่ยเล่นเยอะไปเถอะมัน ติ๊กมา ตามตามเลย ตามด้วยตามด้วย
ไปนะ
หมอก็พาบอลได้นะก็พาบอลนะ
ยก ของก่อน
ของที่บนต้องมีช่องเปิดเยอะ
มาปีมาก่อน พาได้นะ สวย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้งโซนเอาไว้ตั้งโซนเอาไว้วิ่งอ่ะ ไปขวา
ชิบ
เร็วได้เล่นนะ
ขนาดลงกาวหลบ ยังยังยังกระตุก แย่เลย นะครับ พี่รุนก็ได้โปรยปลายลงมา เขากลัวพวกเราเหนื่อยนะครับเขากลัวพวกเราร้อนกันนะครับเพราะว่าอากาศ วันนี้หวังว่าคงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ หวังว่าคงจะไม่มีอะไรแล้ว นะครับ ทีมอาวุโสนะครับทีมฟุตบอลอาวุโสของ แห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้เป็นวันคู่แรกนะครับคู่แรก เป็นทีมอาวุโสนะครับ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่ง ประเทศไทยนะครับอายุหกสิบขึ้นนะครับ เช็คเช็ค ช่วยช่วยกันทำมาหากินพี่ชาติต้องการเราแล้ว
สวัสดีครับผมสมเกียรติมณีอินนะครับ จากสมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทย
เอาพี่อย่าอย่า อย่าอย่าบังกล้องเขาอย่าบังกล้องเขา
โอเคบางกล้องนะฮะ
บังกล้องครับ
กล้องผมเองครับกล้องผมเอง
ครับครับครับพี่
จะเรียน จะเรียนพี่ว่า คู่ที่แข่งขันกันอยู่นี้ก็คือเป็นทีม ของสมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทยนะครับ
นะครับ
ซึ่งนำทีมมาโดยท่านนายกนะครับคือคุณเทพพิทักษ์
อ่า
การสุเทพนั่งอยู่ข้างล่างนี้ครับเมื่อมาถึงเมื่อกี้นี้เพราะฉะนั้นชุดนี้จะเป็นชุดอายุหกสิบอัพ
อ๋อ นะครับ หกสิบปั๊บนะครับหกสิบปั๊บ
หกสิบอย่างเดียวนะครับเรามีหลายชุดครับชุดสี่สิบ ห้าสิบ สี่สิบห้าแต่ว่าชุดนี้คือหกสิบขึ้น
หกสิบขึ้นนะครับ
คู่ต่อไปจะเป็นหกสิบห้า เจ็ดสิบขึ้น
โอ้โห
ไม่ทราบว่าทางหัวหินจะมีตัวอายุมากขนาดนี้มารองรับเราไหมนะครับ
นะ
มาเพื่อความสนุกครับพี่ ที่เล่นกันอยู่นี่นะครับ
นะครับมา
ก็คือมาจากหลากหลายอาชีพ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่จะเกษียณกันหมดแล้ว ไม่มีอะไรทำนะครับ ที่บ้านก็มีความรู้สึกว่าอยู่บ้านก็น่ารำคาญออกมาเล่นบอลดีกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้เลยมากันไกลเลยนะครับ
ไม่ไม่กลัวกลัวกลัวเขาจะว่าเนี่ยแกเพราะกินข้าวเท่าเพราะอยู่นานน่ะ
นั่นนะสิครับนั่นนะครับ ทีนี้กีฬามันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าชีวิตเราไม่เหงาหงอย
นะครับ กระชุ่มกระชวยนะครับกระฉับกระเฉง
นะครับอายุหกสิบกว่าแล้วได้มาเล่นฟุตบอลนะพี่นะ
โอ้โห
แล้วก็ได้มาที่สนามของ A'Ma สนามสวยงามมาก
โอ้โหสวยงามมากผม
ครับ
ขนาดผมอยู่เพชรบุรีมาตั้งสามสิบกว่าปียังไม่เคยไม่เคยทราบเลยว่าสนามและเส้นนี้ผมจะผ่านประจำฮะ
อ๋อครับ
ผมจะผ่านประจำแต่ไม่ทราบว่ามีสนามแต่คาดว่าคงจะสร้าง ได้ไม่นานนะครับผมคิดว่านะฮะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับได้ข่าวว่าก็เคยเป็นใช้เป็นสถานที่ฝึกซ้อมของทีมฟุตบอลชาติไทยของ กีฬาคนพิการ
อ๋อครับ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 
นะครับเฟสปิก
นะครับทีม
ตอนนี้ก็คือเราเล่นกันแบบ สนุกสนานนะครับแต่ว่าทุกคนก็ตั้งใจเล่นนะครับให้โชว์ฝีมือในเรื่องของฟุตบอลเต็มที่
สนุกสนานครับ
นะครับนายกหม่องครับข้างเราสีน้ำเงินนะฮะไม่ใช่สีชมพูนะฮะ
<laughs> อ๋อข้างเราสีน้ำเงินสีชมพูเป็นของหัวหินครับ
อ๋อเป็นของหัวหินนะครับ
หัวหินไม่ทราบว่านำทีมมาโดยมาใครครับนำทีม มาโดยใครครับขอถ้าใครทราบรายละเอียดนะขอแจ้งด้วยครับ
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวในสนามเดี๋ยวผมบรรยายให้
ครับครับ
นะนำทีมของผมนี่ออกหัวหินนำทีมมาโดยใครใช่ไหมฮะไม่แน่ใจว่าจะเป็นไม่เอาดีกว่าผมไม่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 เดา นะครับ โค้ชของทีมผมนะครับก็คือที่ยืนใส่เสื้อสีฟ้าเบอร์หนึ่งนี่ลงไปเล่นผู้รักษาประตูนี่ก็คือพี่
อ๋อ
พี่หลังสุประชัยพิรักโยธิน
โอ้โห
อดีตนักบอลทีมชาติไทยนะครับนักบอลท่าเรือ
ครับครับ อ๋อดีนักฟุตบอลทีมครับ
อายุเจ็ดสิบสองปีแล้ว ยังเจ็ดสิบสองปียังแข็งแรงนะครับจับลูกได้นี่ก็คือ ณรงค์ฤทธิ์นะครับหรือพี่ตีมาจากขอนแก่นเลยนะครับอายุหกสิบเจ็ดปีแล้วครับ
นะครับ ฝ่ายหัวหินนะฝ่ายหัวหินถ้ามีรายละเอียดอะไรขอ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 สักนิดนึงนะครับให้เป็นรายละเอียดว่าทีมหัวหินเราอายุประมาณเท่าไหร่ขึ้นนะครับนำทีมมาโดยใครผู้จัดการทีมเป็นใครนะครับเราจะได้แจ้งให้ทราบนะครับ
ชาญชัย
หัวหินขึ้นมาทางปีกซ้ายนะปีกซ้ายโบโดยโบหกครับ นะฮะ โบหก แปดสิบสามออกเป็น
เข้าใจว่าหัวหินก็เป็นทีมรวมกันมาเป็นทีมหัวหินที่แข็งแกร่งนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อายุหกประมาณประมาณก็อาวุโสด้วยกันแล้วนะครับ แต่ถ้าเท่าไหร่นี่ผมก็ไม่กล้าที่จะ
โอ้ ยสวรรค์โปรดเราแล้วแดดมาแล้วครับ <laughs> เห็นแสงแดดแล้วครับ
ผู้รักษาประตูคือสำราญ
นะครับ
ส่งมาให้กับ ท่านหม่อมนะครับท่านหม่อมหม่อมส่งไปให้กับชันยุทธตอนนี้เป็นตำรวจนะครับชันยุทธเป็นตำรวจ
ครับพูด อ่า นะครับ
ไป ตรงนี้ฟาวนิดหนึ่งเราจะผ่านมาให้ปีกขวานะครับ ฟุตบอลก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ไม่มีการเจตนานะครับเล่นกันอย่าง สมานฉันท์
สมานฉันท์นะครับกีฬาครับ
แต่ว่าเมื่อมันเป็นฟุตบอลนะเป็นการแข่งขัน พูดเยอะไป
เสียงไม่ออกค่ะ ไม่ดับไม่ดับ
สิบสุด
ผ่านหมดไม่หมด
ไม่หมดไม่หมดครับ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ
มีอะไรน้องแพร
มีไม้สักหน่อยแล้วแม่เอ้ยว่าจะเบาๆแล้วนะ
ก็ถือว่าเมื่อกี้อากาศมันร้อนไปนิดนึง ส่งมาให้กับมนสิทธิ์นะครับปีขวานี่ก็อายุหกสิบหกปีแล้วนะครับ
ลงมาอีกหน่อยแล้วครับ
ไม่จะดูดผมไหมคะเนี่ยไม่มีนะ
ไม่ได้ดูครับ ไม่ไม่ลอยไม่ดูครับ ไม่ลอยไม่ดูครับตามสบายเลยครับ
<laughs>
ฝนตกตกนี้ใช้ไม้สายไม่ได้ครับ
วันนี้เรามีการถ่าย เทปนะครับ
นะครับ
ถ่ายทอดสดเลยเหรอจากไหนไปไหน เป็นไม่คิดหัวเราะนะ ไปทั่วโลกจริงๆเปิด YouTube ดูเปิดอะไรนะเปิด Facebook เจอ ถ้าเจอเดี๋ยวมาเอาตังค์ถ้าไม่เจอเก็บที่ตากล้อง ถ่ายทอดจริงๆนะครับถ่ายทอดครับสมาคมเรามี
นะครับ อ่า
โอ้ตอนนี้ก็สูสีนะครับทีม สมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทยในชุดหกสิบก็ทำเกมบุกมาได้เป็นระลอกนะครับ แต่หัวหินนี่ต่อบอลกันดีมากนะครับเล่นกันมานาน ด้วยวัยที่สูสีแต่ทาง SFA สมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทยอาจจะเป็น อาวุโสกว่านิดนึง เนื่องจากแก่แล้วไม่เจียมตัวนะฮะ หกสิบเจ็ด
ระวังล้ม
หกสิบแปดเนี่ยอยู่ในสนามกันเป็นแถวเลย
เต้ระวังล้มเต้
สวัสดีครับ
ระวังล้ม
พี่วิโรจน์ปลุกใจ
ระวังล้มระวังล้ม
นะครับ บินมาจากสมุยเพื่องานนี้โดยเฉพาะ อดีตนักฟุตบอลประเพณีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เดือนมากนะฮะ
ครับครับสวัสดีครับ
พี่วิโรจน์มาที่ไหนเมื่อไหร่ก็สนุกเมื่อนั้น
เปียกนะครับเปียก โอ้
ปราการตั้งตระกูลชัยครับ ส่งไปให้กับ ท่านผู้การผู้การหม่อม ใช่ครับหม่อมครับหม่อม ที่มันเป็นพี่ของ บุ๋มบิ๋มไงพี่ คู่แฝด
เดินเดินเดินไปได้ทั่วเลยครับเดินไปได้ทั่วสนามเลยไม่ต้องกลัว
ขณะนี้ตอนนี้
อย่าบังกล้องแค่นั้นเอง
มากันเยอะครับตอนนี้ถือว่า ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทยก็ถือโอกาสได้มาเที่ยว
ครับครับครับ
เพชรบุรีนะครับ
เพชรบุรีน่าเที่ยวครับ
ต่อบอลกันได้สวยมากนะครับ
ไปแล้วครับไปแล้วไปไปไม่ได้ครับ
ปราการส่งให้คืนให้กับประตู
นี่นะครับหัวหินไม่ได้นะครับหัวหิน
ส่งมาให้กับคุณธนูคือคุณเจี๊ยบนี่ก็เป็นกองหลังแข็งแกร่งของเรานะครับ
สวยครับสวยครับขึ้นบอลได้สวย
นายกหม่อง ท่านด็อกเตอร์กุ้ง แปะจากขอนแก่นณรงค์ฤทธิ์ ส่งไปให้กับ มันไกลมองไม่เห็น
ลำเลียงลูกขึ้นมานะครับสมาคมพุทธ
ด็อกเตอร์ สวยนะครับลูกนี้ครับ
สวยมาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วครับชัยยุทธไปแล้วทำไมครับ
มาแล้วครับ
แข็งแรงนะครับ
โอ้โห
โอ้โหลูกนี้ก็ผ่านไปดีนะครับ
แม่โอ้โห
ผู้รักษาประตูก็
แสดงว่าผู้รักษาประตู นะฮะ
ดีกว่า
เลี้ยงลูกเก่ง
เลี้ยงลูกเก่งมาก
รับลูกเก่ง ตอนเย็นรับลูกประจำฮะ
รับลูกประจำ
สามโมงครึ่งนี่เตรียมตัวแล้ว
เมียไม่เคยรับ
ไม่เคยรับครับรับแต่ลูกครับ
หัวหินมาบุกมาแต่ละทีก็น่ากลัวทุกทีนะครับ
หัวหินบุกมาก็น่ากลัวนะครับแปดสิบเก้าขึ้นแล้วครับแปดสิบเก้าไปนะไปไปให้ใครไม่ให้ครับไม่ให้
เข้าโกเล็กเข้าเลนโกเล็กข้างหลังครับหนึ่งศูนย์
อ๋อ
หนึ่งศูนย์ครับประตูหลังได้ไปแล้วหนึ่งศูนย์
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับประตูเล็กครับประตูเขาเล่นประตูใหญ่ครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ โอ้โหเล็งตรงนั้น
เล่นประตูใหญ่ครับ อย่าไปเล่นประตูหลังนะครับ
ชอบ เออแสดงว่าชอบ
เล่นประตูหน้านะครับ
แสดงว่าคนเมืองเพชรชอบเล่นประตูหลังนะ
ประตูหลังห้ามเล่นห้ามเล่นครับ
ห้ามเล่นนะปิดกติกานะครับ ไงต่อล่ะทีนี้ ต่อบอลกันมาณรงค์ฤทธิ์
แกปลาแกซ้อมแกซ้อมโกเล็กประจำไง
สงสัย เมื่อกี้แกดีใจนะ
แต่จะเทอยู่แล้วอ่ะ
แต่นึกว่า
แกจะตีลังกาอยู่แล้วครับ
เราจะแข่งขันในรุ่นนี้สองครึ่ง นะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าเล่นกันสนุกเลยนะเนี่ยเล่นกันไม่หยุดเลย
สอง quarter นะครับ quarter ละเท่าไหร่ครับเนี่ย
สอง
quarter ละเท่าไหร่ครับกี่นาทีครับ
ผมต้องถามพี่นะฮะ
ยี่สิบห้าหรือเท่าไหร่ยี่สิบห้าหรือสามสิบ
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้ากับ quarter ละยี่สิบห้านะครับ
ครึ่งละยี่สิบห้า สองครึ่งใช่ไหมพี่แม่
สองครึ่งครับ
ครึ่ง ครึ่งต่อไปก็จะเป็นรุ่นอาวุโสอีกสองครึ่ง
สองครึ่ง สองครึ่งนะครับจะเป็นรุ่นอาวุโสหกสิบขึ้นนะครับ
หกห้าแล้วนี่หกสิบ
ใช่อันนี้หกสิบอ่ะใช่ใช่ครับ
รุ่นนี้นี่หกห้าหกหกยืนอยู่นี่เร็ว นี่ก็เหมือนกันก็คือ ไม่มีฟุตบอลก็คงนอนดูทีวีอยู่บ้าน
คู่ที่สองจะนะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสแห่งประเทศไทยนะครับหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าครับ
ครับผม
นะครับซึ่ง นะครับอาวุโสเพชรบุรีก็หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าเหมือนกันนะครับ
ดีครับจะได้เล่นกันสนุกสนุกนะครับ
สนุกนะครับกีฬาครับ
ไม่เปลี่ยนชุดฮะพี่
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษครับ
<laughs> กำลังฮะแล้วน้องแพรผมอยู่ไหนฮะ เดี๋ยว <laughs> ผมถาม
นะครับ
เยี่ยมมาก เล่นง่ายมากครับดีมากครับ
จูงจูงกันด้วยนะครับใครจะลงจากสนามก็จูงจูงกันด้วยนะครับสนามมันลื่น
สนามนี้ ขึ้นลงสะดวกนะฮะ
ขึ้นลงสนุก
ถลายลงไปได้เลย
ขึ้นขึ้นลงสนุกนั่งลุกสบายนะครับ
ฮะมีบันไดเลื่อนนะฮะ
ต้องสนามมาม่าครับ
ตอนนี้เราเหมือนกับเราอยู่ในชั้น ringside
ยิงใจเลยครับเนี่ย
bird eye view มองจากข้างบนสวยงามมาก
โอ้สนามสวยงามจริงๆนะฮะ ถือว่าสวย
นี่ถ้าไม่รักกันจริงนะ พี่ นะไม่รักกันจริงไม่เข้ามาถึงสนามขนาดนี้นะ
โอ้โห ผมเข้ามาผมยังผมยังแปลกใจผมยัง
เขาควรจะไปดูหนังดูหนังกันที่คุณจะไปไหนนะไปดูหนังไปฟังถึงมานั่งดูบอลเนี่ยสุดยอดเลยนะวัยรุ่นสองคนนี้น่ารักมาก
ลูกสาว ลูกสาว
ลูกสาวไง
ลูกสาวผมเอง
อะโธ่ ลูกสาวเองแสดงว่าอะไรรู้ไหม แม่มาคุมแน่นอน
ใช่ครับ
สงสัยแม่มาคุมครับ
แม่จะมาคุม
ขออภัยผมก็นึกว่าเอ๊ะทำไมแล้วอันนั้น ลูกชาย ว่าที่ลูกเขยเห็นไหมล่ะ
ครับครับ ใช่ใช่ใช่
เห็นไหม ว่าไปเรื่อยแล้วว่าที่ลูกเขยถึงว่าพี่พิธีกรทำไมถึง ไม่ค่อยกล้าที่จะพูดอะไรที่มันนอกดูนอกทางนิดหนึ่งลูกสาวมาคุมเพราะแม่บอกว่าต้องคุมระยะไม่เกินห้าหลา
เขาเรียกกระชั้นชิด กระชั้นชิดครับ
ไม่ฟาวนะครับเล่นกันอย่าง
โอ้โหนะครับ แท็กติกถือว่าโอเคเลยนะครับ ถือว่าแท็กติกโอเคเลยแต่ละแต่ละทีมนะครับ
ยังแข็งแรงนะพี่นะ
ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นทั้งหัวหิน ไม่ว่าจะเป็นอาวุโสของสมาคมอาวุโสนะครับ สั้นๆชื่อสั้นๆที่เราจะ
ถ้าชื่อสั้นๆจริงๆเรามีภาษาอังกฤษ
อ๋อ
เราใช้คำว่าทีม เอส เอฟ เอ
เอส เอฟ เอ นะครับ
S ย่อมาจาก Senior F คือฟุตบอล
อ่า
A คือ Association เพราะนั้นถ้าเราขอ
เอฟเอส ซี
เอส เอฟ เอ ขอน่าดัดจริตนิดนึง ทีม เอส เอฟ เอ คือทีมในชุดสีน้ำเงินล้วน
ครับครับ
ชื่อจริงมันยาวไปฮะสมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทย
อ่าทีมทีมสีชมพูนี่ชื่อเล่นเขา สั้นนะสองหอสองหอ
ว่า สองหอ
หัวหินเนี่ย
อ๋อสองหอ
สองหอ
หอหอดูไม่ดีเนาะสองหอดีกว่า
สองหอ
โอเคครับ ตอนนี้ก็ต่อบอลกันไปมานะครับ
นะครับทีมอาวุโสของหัวหินนะครับ อยู่ในชุดสีชมพูนะครับอยู่ในชุดสีชมพู
ต่อบอลกันดีมากนะครับทั้งสองทีมผมดูนะฮะในใครจะไปคิดว่าคนอายุหกสิบเล่นกัน ได้ขนาดนี้
เหมือน เหมือน อายุสักประมาณสามสิบต้นๆนะฮะ เล่นกัน
พี่ เกินไปไหม
เอาจริงๆนะผมดูแล้วผมดูแล้ว
ได้ไหมได้ไหม ได้นะได้นะ
นะครับ แท็กติกนะฮะแท็กติก
สวนมากครับลูกนี้เอาละครับ
แต่ละคนแต่ละคนที่นะครับวาดออกวาดลวดลายออกมา
หมอมาดิครับหมอหมอ
ไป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 แล้วครับไปแล้วครับเข้าไปไม่อ๋อแกบอกแล้วแก
ไปแล้ว น่า เมื่อกี้ผม
แกรับลูก
เชียร์มากไปหน่อยไหมไม่เป็นไรนะ
แกรับลูกเก่ง พอตกเย็นแกสามโมงครึ่งนี่ก็ไปแล้วรอหน้าโรงเรียนมอไซค์คันนึง
ครับ ในมุมของนักฟุตบอลวันนี้จะเหนื่อยกว่าปกติเป็นพิเศษ
อ๋อ
เนื่องจากอะไรครับ หญ้ายาว
ย่า
ครับหญ้าหญ้าดีมากหญ้าหนา
ย่าย่าหนาครับ
เรามีความรู้สึกว่าโอ้โหมันกินแรง
มันหยุบฮะมันหยุบมันหยุบเท้า
มันมันฉุดมันฉุด
มันฉุดเท้าฮะมันฉุดเท้าเหนื่อย วิ่ง
มัน
ร้อยเมตรปกติถ้าหญ้าธรรมดานี่จะไม่ค่อยเหนื่อยเพราะว่ามันมันวิ่งแล้วมันไม่จมไม่จมเท้าไม่จมไม่ไม่จมตาแข็ง
ใช่ ใช่ครับ แต่มีหญ้ายาวดีกว่าไม่มีหญ้า นะครับถือว่าสนามสมบูรณ์
นะครับ ครับสนามเขาถือว่าสมบูรณ์แต่หญ้าผมก็ติว่าหญ้ายาวไปนิดนึงเพราะว่าความจริงนะถ้าแข่งจริงๆเขาคงจะต้องตัดนะฮะต้องตัด
ก็น่าจะตัดนะ
อันนี้เป็น อาจจะเป็นกรณีพิเศษ
คือก็ถือว่า
ซึ่งซึ่ง
ให้มาเล่นก็ดีแล้ว นะครับ
นะครับ สวัสดีครับพี่ประพันธ์ครับอ่า พี่ประพันธ์พงษ์ละพงษ์ละครับนี่
พี่ประพันธ์พงษ์รัก อันนี้คือ
สุดยอด
นี่คือตัวแทนที่ทำให้งานครั้งนี้สำเร็จ
นะครับโอ้โห
อดีตเป็นใครฮะอดีต
โอ้โหสุดยอดฮะ
เป็นใครฮะสุดยอดของพี่เนี่ย
ทีมฟุตบอลอาวุโสของเพชรบุรีนี่
เหรอครับ
พี่ประพันธ์ต้องมาหนึ่งยืนหนึ่งยืนหนึ่ง
โอ้ ประพันธ์พงษ์ละในวัยเจ็ดสิบสอง
ประพันธ์ เจ็ดสิบสองนะฮะ
อ่าเป็น
ทีมชาติอาวุโส
เป็นทีมชาติอาวุโสรุ่นเจ็ดสิบด้วย
เจ็ดสิบด้วยเป็นทีมชาติอาวุโส
อดีตเป็นนักฟุตบอลดังของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ใช่ครับก็งวดที่แล้วงวดที่แล้วมีธรรมศาสตร์มา
เมื่อสี่สิบห้าปีที่แล้ว ใช่
แข่งนะครับ
ครั้งที่แล้วไหมพี่
ครั้งที่แล้วครับ
ถ้างวดที่แล้วนี่หวยเลยนะ มันจะหวยเลยนะพี่นะ
นะครับ
เดี๋ยวคู่ต่อไปคงจะเล่นกันแบบสนุกสนานต่อบอลกันในลักษณะของใช้ชั้นเชิงเพราะอาวุโสหมด
โอ้ นะครับ ท่าน อาวุโสหมดหกสิบห้าขึ้นครับ
หกสิบห้าขึ้นแล้ว เอส เอฟ เอ มีเจ็ดสิบหลายคน
เจ็ดสิบหลายคนเลยฮะโอ้โห
ทำไมถึงยังเล่นอยู่ เมียให้เล่นบอล อยู่บ้านแล้วทะเลาะกัน
อ๋อต้อง โอ้อยู่บ้านแล้วทะเลาะกัน อันนี้ต้องวอร์มนานเลยฮะ
พี่ชื่ออะไรครับอันนี้หนึ่งชื่อเล่นกันนะฮะ
อ๋อ ชื่อเหลิมครับ
พี่เหลิม
ครับเหลิม
ไม่ใช่อยู่บำรุง
ทำไมจะอยู่
ไม่ใช่ครับผมเตะนะครับผมเกียรติมณีอินนะครับเราเรียกกัน
อ๋อก็เป็นเกษียณแล้วเหมือนกันฮะ
หกสิบหก
เกษียณหกสิบสี่ครับผม
หกสิบสี่นะครับหกสิบหก
หกสิบสี่เกษียณแล้วสี่ปีละ
อ่าผมเกษียณมาหกปีแล้ว
อ่า รับราชการตำรวจอยู่
รับราชการตำรวจที่นี่
ที่เพชรตลอด
ขอโทษครับ ที่เพชรยศสุดท้ายคือ
ร้อยตำรวจเอกครับ
สวัสดีครับผู้กอง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมเกษียณจากการบินไทย
ครับ
เกษียณมา หกปีแล้วเหมือนกัน
เพราะว่าผมเป็นผมเป็น มวลชนฮะมวลชนอยู่ในในจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ครับ
ทำงานเกี่ยวกับด้านมวลชน
อ๋อครับ
ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในนะครับของจังหวัดเพชรบุรี
อื ม ครับ
นะครับโดยมีท่านผู้ว่าเป็นผอ.นะครับก็ทำงาน ทุกที่ ในจังหวัดเพชรบุรีเพราะฉะนั้นรู้รู้จักหมด
ครับ ใช่ผมแน่นอนเลยว่าต้องมาทุกที่เพราะขนาดฟุตบอลอย่างนี้ยังต้องมาบรรยายเลยใช่ไหมครับ
ความจริงความจริงไม่ได้บรรยายมันจะมีบรรยายหลักอยู่ผมจะ
แต่
ผูกติดกับพี่ประพันธ์เพราะว่าเราผมก็เป็นนักฟุตบอลเหมือนกันอยู่ในทีมนี้เหมือนกัน
อ๋อครับครับ อ๋อครับ แล้วไม่เล่นนะเดี๋ยวไม่เล่นนะ วันนี้ไม่เล่น
ไม่ไหวไม่ใช่ไม่ไหวนะอยากเล่น แต่ต้องคุมเครื่อง
อ๋อครับครับครับ
ต้องคุมเครื่องครับ
ต้องมีหน้าที่ที่สำคัญหลักกว่า
เป็นนักฟุตบอลในทีมของพี่ประพันธ์ด้วย
อ๋อครับครับ
นะครับ
แข็งแรงทั้งคู่ฮะเจาะลำบาก
นะครับแข่ง
แต่ต่อบอลกันดีมากนะครับ
ฟิตฮะฟิตต่อบอลกัน
ต่อบอลครับ
คือ ถึงละถึงความไวจะช้าลงแต่ basic ยังแน่นเป๊ะเลยฮะ basic แน่นจริงๆครับ
ช้าลง ครับส สปีดใกล้ๆกันดูแล้วเมื่อไหร่ก็สนุก
เขาเรียกบอลไม่ขี่กัน
ครับครับ
บอลไม่ขี่กันฮะ
แล้วเล่นกันสุภาพครับไม่มีรุนแรง เห็นไหมพอพูดไม่ทันขาดคำเป่าเลย
ผมเดินเมื่อกี้ยังเหนื่อยนะผมเดินไปเช็คเช็คเช็คความดังของลำโพงเมื่อกี้เดินจากมุมโน้นมามุมนี้แล้วเราเหนื่อยเลยเพราะหญ้ามันสูงเพราะหญ้ามันสูง นะฮะ ไปแล้วครับหัวหินหัวหินขึ้นนะครับปีกขวาครับปีกขวาปีกขวาจะตกตรงครับ โอ้โห
โอ้โห ลูกนี้ออกไปนิดนึงถ้าตรงแล้วเข้านี่จะสวยงามมาก
ถ้าเป็นคนเหนือเขาบอกว่า แม่วิทย์ไปแหมน้อยเดียว
อืม ที่วิ่งมานี่ครับเคยเห็นไหมฮะ
โหนี่ ผมกล่าวว่าเจ็ดสิบขึ้น
ถามจริง
เจ็ด เจ็ดสิบขึ้น
พี่ประพันธ์อายุเท่าไหร่ครับพี่ประพันธ์
เจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง น้องชายพี่ประพันธ์ น้องชายพี่ประพันธ์
โอ้โห
หกสิบสอง สถาพรพงละเป็นทหารอากาศ
โอ้โห
น้องชายครับ
น้องชายเลยครับ
นึกว่าพ่อไหม
ไม่ผมไม่เคยไม่ไม่ไม่เคยเห็นนะผมไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นเป็นคนเพชรบุรีครับ
ครับครับ
เพชรบุรีเลยแต่ว่าไป
ผมไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่พี่ประพันธ์นะเคยเห็นแต่พี่
นักฟุตบอลทีมชาติเก่า เล่นดีมาก ฟอร์มเดียวพี่ประพันธ์เลย
โอ้โห
เห็นหน้าแก่ๆเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบ
โอ้โห
ผมไม่ได้ว่าอะไรพี่ประพันธ์นะ นะครับพี่ประพันธ์ครับประพันธ์พงละอันนี้คือสถาพรพงละ เป็นคนเมืองเพชร
ไอ้หนุ่มเมืองเพชร หนุ่มเมืองเพชร นะครับ โอ้โหนะดูดูจับดูดูจับบอลนะ
หลุดยากมากเลยเซนเตอร์ตัวเนี้ย แข็งแรง
ดูจับบอลนะไหม เท้าเขาเรียกเท้าช่างทอง เท้าช่างทอง
กองหลังหลอกกองหน้า
ไหนจับบอลนึกว่าดีอาร์ตจับ
ตากล้องผมจะหลับแล้วฮะ ตากล้องผม
แต่ก็ ไม่รับครับ
แต่ว่ามีนะ
เขาเขามี
น้ำหวานพร้อมน้ำหวาน
น้ำหวานตาศูนย์สามเจ็ด
เออน้ำหวานศูนย์สามเจ็ดพร้อม
ศูนย์สามเจ็ดฮะ ศูนย์สามเจ็ด
หนึ่งสามเจ็ดพร้อม
ฟิตนะฮะดู นะครับอายุขนาดนี้นะครับเรี่ยวแรงขนาดนี้ผมถือว่าสุดยอดของ ของร่างกายนะฮะที่เรารักษามันไว้ได้นะฮะที่เรายัง ไม่ปล่อยให้มันแก่จน
ใช่ครับใช่
ไม่ใช่แก่แก่โดยไม่มีคุณค่าอย่างนี้เขาเรียกแก่โดยมีคุณค่าอายุมากโดยมีคุณค่าซึ่ง น้อยคนนะครับผมว่าน้อยคนนะคนที่เกษียณแล้ว
ครับ
ส่วนมากจะจมอยู่กับ อะไรนะ
แต่ก่อนเป็นอย่างนี้ครับพี่ แต่ว่าเมื่อเราตั้งสมาคมฟุตบอลอาวุโสไทยมาโดยท่านเทพิทักษ์จันทร์สุเทพเนี่ยอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะ เมื่อ สิบแปด ปีที่แล้ว ทำให้ เวทีของคนอาวุโสมี
ใช่ครับ
แทนที่จะนอนเลี้ยงหลานอยู่บ้านมีเลยครับ มีก็คือว่าสามารถมาเล่นฟุตบอล พอตั้งขึ้นมาปีแรกๆก็สี่สิบกว่าปิยพงษ์เล่นด้วยกัน นะครับเฉลิมบุตรเล่นหมด พออายุมากขึ้นคือ คุณเทพพิทักษ์หรือพี่ตุ่มเราเนี่ยก็ตั้งย้ายเป็นทีมสี่ห้า ห้าสิบผมพวกผมก็เลยมีโอกาสได้จนถึงทีมเจ็ดสิบเรามีทีมชาติเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับชุดแรก
ใช่
ครบฮะอยู่ครบเลย ตอนนี้นะฮะอยู่ครบอีกปีสองปีผมไม่แน่ว่าจะครบไหม
<laughs> อีกปีสองปี ก็ยังอยู่ครับเพราะว่าถ้าร่างกายแบบนี้นะครับถ้าร่างกายแบบนี้นะผมคิดว่า
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหหัวหินขึ้นมาได้ สวยมากครับ
โอ้โห
โอ้โห
เกือบเข้าโกเล็กอีกนะฮะ หลายคนเหนื่อยมากนะครับเนี่ยเนื่องจากว่าเล่นสองครึ่งเต็ม
อ่าหนูไปเก็บบอลมาด้วยหนูไปเก็บบอลมาด้วยอ่าเดี๋ยว
และและที่สำคัญคือทีมหัวหินแข็งแกร่งมาก
แข็งแกร่งครับ นะครับ
เดี๋ยวคู่ต่อไปก็อาจจะ ช้าลงนิดนึง
ช้าลงนิดนึง
แต่ว่าความเป็นฟุตบอลก็ยังสวยงามอยู่
ความเป็นฟุตบอลยังสวยงามเบสิกยัง ปึ๊กอยู่ เดินดีๆนะครับระวังนะครับผมมีสไลเดอร์จะสไลเดอร์ก็ได้
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะนี่รุ่นอายุอาวุโสใครอยากเล่นฟุตบอลมีสนามให้เล่น ไม่รู้จะไปไหนเข้าไปที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่ง ไปเป็นสมาชิกกับเราครับ